สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูสุภัตราสาลีกันอีกครั้งนะคะตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการจัดหมู่เหมือนเดิมเลยค่ะแต่เราจะนำเรื่องการจัดหมู่เนี่ยค่ะไปใช้ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาในทางเลขาคณิตเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ มาเริ่มที่ตัวอย่าง 47 เลยนะคะเขาบอกว่าบนเส้นรอบวงของวงกลมวงหนึ่งนะคะมีจุด 7 จุด ต้องการสร้างรูปสามเหลี่ยมบรรจุภายในวงกลมโดยอาศัยจุดเหล่านี้เป็นจุดยอดมุมสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมดกี่รูปนะคะทีนี้ครูก็สร้างวงกลมให้เราเรียบร้อยแล้วก็มีจุดอยู่ 7 จุดนะคะที่อยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมนี้นะคะทีนี้การสร้างรูปสามเหลี่ยมนักเรียนคิดว่าเราจะต้องใช้จุดกี่จุดนะคะ ต้องใช้จุดกี่จุดเพื่อเป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมต้องใช้ 3 จุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยลองเลือก 3 จุดจากทั้งหมด 7 จุดนะคะสมมติว่าครูเลือก 3 จุดนี้นะคะ3 จุดนี้นะคะเพื่อสร้างรูปสามเหลี่ยมแล้วครูก็ลากเส้นเชื่อมเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเนี่ยก็จะได้ครูก็นับเลยรูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปที่ 1 ถูกไหมคะทีนี้นักเรียนสงสัยว่าเอ๊ะครูแล้วหนูสามารถเลือก 3 จุด ที่เป็น 3 จุดจุดอื่นได้ไหมคะนอกจาก 3 จุดนี้ได้นะคะสมมติว่าครูเลือก 3 จุดนี้แล้วครูก็ลากเส้นเชื่อมเป็นรูปสามเหลี่ยมครูก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วครูก็นับเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปที่ 2แต่ถ้านักเรียนทำแบบนี้แล้วก็นั่งนับรูปสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆนักเรียน มันจะยากไปไหมล่ะนักเรียนคิดว่าไง แล้วนักเรียนก็นั่งนับไหวไหมคะว่ามีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปไม่ไหวแน่นอนใช่ไหมคะเพราะว่ามันเยอะเพราะถ้าเราเลือก3จุดปุ๊บแล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมันก็จะเป็นแบบนี้เรานั่งนับไม่ไหวแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ความรู้เรื่องการจัดหมู่มาช่วยในการหาวิธีในการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะครูก็มีวิธีคิดให้แบบนี้เลย ก็คือมีจุดอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม 7 จุดนะคะในการสร้างรูปสามเหลี่ยมที่บรรจุภายในวงกลมนี้นะคะจะต้องใช้จุดอยู่ 3 จุดดังนั้นเราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมดกี่รูปเราก็เลือกมาเลย แล้วก็เลือก 3 จุดจาก 7 จุดใช่ไหมคะแล้วก็เลยใช้สูตร C 7 3 แล้วก็เข้าสูตรให้เรียบร้อยเลยค่ะเราก็จะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยอาศัยจุดเหล่านี้ได้ทั้งหมดกี่รูปคะ35 รูปนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 48 กันต่อเลยนะคะเขาบอกว่าบนเส้นรอบวงของวงกลมวงหนึ่งนะคะมีจุดอยู่ 7 จุด ตอนนี้ครูมีชื่อให้แล้วนะคะก็คือชื่อจุด A B C D E F และ G นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าต้องการสร้างรูปสามเหลี่ยมบรรจุภายในวงกลม โดยมีจุด A เป็นจุดยอดจุดหนึ่งของรูปสามเหลี่ยม เราจะสามารถสร้างได้ทั้งหมดกี่รูปนะคะ นี้ครูก็มีรูปให้นักเรียนเรียบร้อยนะคะ ก็คือมีจุดอยู่7จุดที่อยู่บนเส้นรอบวงนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อจุดมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ข้อนี้แตกต่างจากโจทย์ ข้อที่แล้วก็คือจากตัวอย่างที่ 47 นิดนึงตรงที่ว่าในการสร้างรูปสามเหลี่ยมของเรานะคะ เขาบอกว่า ฉันต้องการให้ A เนี่ยเป็นจุดยอดจุดหนึ่งเสมอถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ในการเลือกจุดเพื่อมาสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยม เราต้องเลือกจุด A เสมอถูกไหมคะ ครูก็เลือกจุด A เสมอก็คือเห็นไหมคะนักเรียนครูเลือกที่มันเป็นสีเหลืองๆตรงจุด A นะคะ ทีนี้เราสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้หรือยังยังใช่ไหมคะ เพราะว่าเรายังเลือกไม่ครบ3จุด เราเพิ่งเลือกจุด A เพียงจุดเดียว ทีนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมได้เราต้องเลือกเพิ่มอีก2จุดที่เหลือใช่ไหมล่ะคะ ในเมื่อเราเลือกจุด A ไปแล้ว เราก็จะเหลืออีกกี่จุดที่เหลือคะ ก็เหลืออีก6จุดใช่ไหมคะ ก็คือจุด B C D E F แล้วก็ G นะคะ แต่ให้นักเรียนเลือกมาแค่2จุดนะคะ เลือกมาแค่2จุด เพราะว่าคือเดิมเรามี A อยู่แล้วใช่ไหม เราก็จะได้ครบเป็น3จุด แล้วก็สามารถสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ ทีนี้2จุดที่เหลือ ครูก็เลือกจุด C กับ D นะคะ แล้วครูก็ลากเส้นเชื่อมเลยเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ครูก็จะได้แบบนี้ นี่คือรูปสามเหลี่ยมรูปที่1นะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนทำแบบนี้ไปเรื่อยแล้วนั่งนับรูปสามเหลี่ยมมันก็จะช้าใช่ไหมล่ะ เราก็จะมี วิธีคิดอีกแบบนะคะ ก็คือให้ความรู้เรื่องการจัดหมู่เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ มีจุดอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม7จุดใช่ไหมล่ะ ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมบรรจุภายในจะต้องใช้จุด3จุดนะคะ แต่เขาบอกว่าต้องใช้จุด A เป็นจุดยอดจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นจุดที่เหลือ เหลืออีกกี่จุด เหลืออีก2จุด เราก็ต้องเลือกจาก6จุดที่เหลือใช่ไหมล่ะ ที่ไม่ใช่จุด A นะคะ ก็คือเลือกมาอีก2จุดใช่ไหม ดังนั้นก็จะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ อีกวิธีก็คือ C 6 2 นะคะ เข้าสูตรให้เรียบร้อยเลย นักเรียนก็จะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมเนี่ย โดยใช้จุด A เป็นจุดยอดจุดหนึ่งเสมอเนี่ย จะได้ทั้งหมด 15 รูปค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 49 กันเลยนะคะ กำหนดจุด 6 จุดบนเส้นรอบวงของวงกลม จงหาจำนวนเส้นทแยงมุมทั้งหมดของรูปหกเหลี่ยมนะคะครูก็ สร้างรูปมาให้นักเรียนเห็นชัดเจนเลยนะคะ ก็คือ มีจุด 6 จุดที่อยู่บนเส้นรอบวงนะคะ แล้วครูก็สร้างรูปหกเหลี่ยมให้นักเรียนเห็น ทีนี้ในการสร้างเส้นทแยงมุมเนี่ย เราก็ต้องเลือกจุด 2 จุดใช่ไหมคะ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง เราก็ลากส่วนของเส้นตรงเพื่อที่จะดูว่าเขาเป็นเส้นทแยงมุมหรือเปล่านะคะ ทีนี้ครูลองเลือก 2 จุดจาก 6 จุดนะคะ ครูเลือก 2 จุดนี้นะคะ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง เห็นไหมคะนักเรียนเขาเป็นเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งของรูปหกเหลี่ยมนี้ ทีนี้ถ้านักเรียนเลือก2จุดใดๆที่เหลือแล้วก็ลากส่วนของเส้นตรงนะคะแล้วก็มานั่งนับทั้งหมดเนี่ย เราไม่สามารถนับไหวแน่นอนเห็นไหมคะนักเรียนมีเยอะมากเพราะฉะนั้นเรามาลองดูวิธีคิดกันเลยเขาบอกว่ามีจุดอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม6จุดถ้าต้องการลากส่วนของเส้นตรงจะต้องใช้กี่จุดคะนักเรียน2จุดใช่ไหมคะดังนั้นเราสามารถลากส่วนของเส้นตรงได้ทั้งหมดกี่ เส้นแล้วก็มาดูเลยครูก็ใช้ C 6 2 นะคะแล้วก็เข้าส่วนให้เรียบร้อยเราจะได้ทั้งหมด15เส้นใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนดูก่อนนิดนึงเอ๊ะแล้ว15เส้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ส่วนของเส้นตรงทั้งหมดเนี่ย15เส้นเขาใช่เส้นทแยงมุมทั้งหมดหรือไม่ ครูให้นักเรียนลองสังเกต รูปนี้นะคะมันก็จะมีเส้นสีเขียวเห็นไหมคะนักเรียน เดี๋ยวครูขอยกมารูปนี้เลยนะคะเส้นสีเขียวของเรานะคะแล้วครูก็แสดงรูปหกเหลี่ยมให้นักเรียนเห็นเห็นไหมคะเส้นสีเขียวเนี่ย เขาเป็นเส้นทแยงมุมไหมคะนักเรียน เขาเป็นเส้นที่อยู่เป็นยังไงอยู่บนเส้นรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมล่ะ ครูก็ให้นักเรียนดูอีกนะแล้วเส้นนี้ล่ะคะใช้เส้นทแยงมุมไหมนักเรียนดูไปเรื่อยๆนะคะเส้นสีเขียวๆเนี่ย6เส้นนี้เขาไม่ใช่เส้นทแยงมุมถูกไหมคะเพราะเขาเป็นเส้นที่อยู่บน เส้นอะไรเส้นรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมนั่นเองในเมื่อไม่ใช่เส้นทแยงมุมเราก็ต้องทำการตัดออกหมดเลยทั้งหมด6เส้น เขาไม่ใช่เส้นทแยงมุมตัดออกหมดเลย6เส้นก็คือเส้นสีเขียวจริงๆแล้วเส้นทแยงมุมเราจะเหลือแค่นี้ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่าเส้นทแยงมุมทั้งหมดเนี่ยของรูปหกเหลี่ยมจะได้ทั้งหมดกี่เส้นก็คือ15ลบออก6เท่ากับ9เส้นค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะตัวอย่างที่50เลยเขาบอกว่ามีจุดอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม7จุดค่ะ7จุดอีกแล้วนะแต่รอบนี้ค่ะเขาบอกว่าต้องการสร้างรูปเหลี่ยมบรรจุภายในวงกลมโดยอาศัยจุดเหล่านี้เป็นจุดยอดมุมได้กี่รูปทีนี้คำว่ารูปเหลี่ยมนักเรียนต้องดูตรงนี้ดีๆนะคะรูปเหลี่ยมคือรูปอะไรบ้างนักเรียนลองคิดดูสิคะ สองเหลี่ยมได้ไหมคะไม่ได้ค่ะไม่มีเนาะ รูปแรกเลยต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็รูปอะไรคะสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแล้วก็เจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมได้ไหมคะนักเรียนไม่ได้เพราะอะไรคะเพราะเรามีแค่7จุดใช่ไหมคะทีนี้เรามาลองคิดกันแล้วไอ้รูปเหลี่ยมมีตั้งแต่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็มาแยกคิดเป็นกรณีตามที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยนะคะมาดูวิธีคิดกรณีแรกเลยก็คือการสร้างรูปสามเหลี่ยมทีนี้จาก7จุดใช่ไหมการสร้างรูปสามเหลี่ยม จาก7จุดใช่ไหมสร้างรูปสามเหลี่ยมจะต้องใช้กี่จุดคะถึงจะสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ใช้3จุดใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเลือกมา3จุดจากทั้งหมด7จุดใช่ไหมคะถึงจะสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ดังนั้น นี่ครูเลือกเลย3จุดสร้างรูปสามเหลี่ยมได้แบบนี้ถูกไหมคะเราก็มีวิธีคิดดังนี้เลย ครูก็เป็น C73 เลยค่ะเราก็เข้าสูตรให้เรียบร้อย ก็คิดออกมานะคะที่เราเคยเรียนกันเราก็สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมด35รูปนะคะ ทีนี้เรามาดูกรณีที่2เลยก็คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ครูก็มี7จุดอยู่บนเส้นรอบวงเรียบร้อยทีนี้การสร้างรูปสี่เหลี่ยมเราจะต้องใช้กี่จุดคะนักเรียน4จุดใช่ไหมคะครูก็เลยเลือกมา4จุดจากทั้งหมด7จุดทีนี้4จุดครูขอเลือก4จุดนี้ค่ะแล้วก็ลากเส้นเลยค่ะ ลากเส้นเชื่อมสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งนะคะ จากทั้งหมดเลยทีนี้ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยเราก็นั่งนับไม่ไหวเนาะ ใช้วิธีคิดแบบนี้เลยค่ะครูก็ใช้สูตรเลย C 7 4 นะคะเข้าสูตรให้เรียบร้อยคิดคำนวณมาเลยเราก็สามารถสร้างรูปสี่เหลี่ยมได้ทั้งหมด35รูปนะคะ ทีนี้มาดูกรณีถัดไปเลยรูปอะไรคะรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ รูปห้าเหลี่ยมนะมี7จุดอยู่บนเส้นรอบวงการสร้างรูปห้าเหลี่ยมเลือกกี่จุดคะนักเรียนเลือก5จุดจากทั้งหมด7จุดใช่ไหมครูก็ลองเลือก5จุดนี้เลยค่ะลากเส้นเชื่อมสร้างเป็นรูปห้าเหลี่ยม ได้แบบนี้ นี่คือรูปห้าเหลี่ยมของครูอันนี้ก็เป็นแค่รูปเดียวนะคะเราก็มีวิธีคิดดังนี้เลยเราก็เลือก5จุดจาก7จุดใช่ไหมครูก็เข้าสูตรเลย C75 ค่ะเข้าสูตรให้เรียบร้อยคำนวณออกมาเรียบร้อยสร้างรูปห้าเหลี่ยมได้ทั้งหมดกี่รูปคะนักเรียน21รูปนั่นเอง ทีนี้มาดูกรณีถัดไปเลยการสร้างรูปกี่เหลี่ยม6เหลี่ยมค่ะ6เหลี่ยมเนาะจาก7จุด สร้างรูป6เหลี่ยมหนูต้องเลือกกี่จุดคะเลือก6จุดใช่ไหมครูก็เลือกมาเลย6จุดจาก7จุดเราก็สามารถสร้างรูป6เหลี่ยมได้ วิธีคิดก็คือครูก็ใช้ C76 เลยค่ะเราก็คิดมาเรื่อยๆถ้าเป็นสร้างรูป6เหลี่ยม ได้กี่รูปคะ7รูปถูกไหมคะหมดหรือยังครบทุกกรณีหรือยังคะยังใช่ไหมเพราะเรามี7จุดมาดูกรณีสุดท้ายเลย ก็คือการสร้างรูป7เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ครูก็มีรูปมาให้เนาะทีนี้สร้างรูป7เหลี่ยมเราต้องเลือกกี่จุดคะนักเรียนก็เลือก7จุดเลยค่ะเลือกหมดเลยเลือก7จุดจาก7จุดคือเลือกมาหมดเลยนะคะครูก็เลือกมาหมดเลยทุกจุดเห็นไหมคะลากเส้นเชื่อมสร้างเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนักเรียนเห็นไหมคะนักเรียนคิดว่าได้กี่รูปได้รูปเดียวแน่นอนแต่เรามีวิธีคิดแบบนี้นะคะก็คือ C77 เข้าสูตรให้เรียบร้อยเลย สามารถสร้างได้1รูป ทีนี้จากสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือต้องการรูปเหลี่ยมที่บรรจุภายในวงกลมโดยอาศัยจุด7จุดที่อยู่บนเส้นรอบวงนะคะได้ทั้งหมดกี่รูปคะ เราก็จะสร้างรูปเหลี่ยมได้ทั้งหมด35บวก35บวก21บวก7บวก1ก็คือให้นักเรียนนำทุกกรณีตั้งแต่กรณีการสร้างรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม 5 เหลี่ยม 6 เหลี่ยม 7 เหลี่ยมนำจำนวนวิธีเขาบวกกันโดยใช้กฎการบวกนั่นเองค่ะก็เราสามารถสร้างรูปเหลี่ยมได้ทั้งหมด 99 รูปนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 51 กันต่อเลยนะคะเขาบอกว่ามีจุด 10 จุดอยู่บนเส้นรอบรูปครึ่งวงกลมโดยมี 5 จุดอยู่ในแนวเส้นผ่านศูนย์กลางดังรูปนี้เลยนะคะจะสร้างรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูปทีนี้ 10 จุดที่เขาบอกว่าอยู่บนเส้นรอบรูปครึ่งวงกลมครูกำหนดชื่อมาให้แล้วเรียบร้อยก็คือชื่อจุด A B C ไปเรื่อยเลยนะคะจนถึงจุด J นั่นเองนะคะ ทีนี้การสร้างรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียนก็คือสร้างรูปสามเหลี่ยมนักเรียนจะต้องเลือกกี่จุดคะในการสร้างรูปสามเหลี่ยมเลือก3จุดใช่ไหมคะทีนี้ไหนคุณลองเลือก3จุดจาก10จุดนี้ดูสิคะ คุณลองเลือก3จุดนี้ก็คือจุด D จุด E แล้วก็จุด J ใช่ไหมคะทีนี้จุด D และจุด E นะคะเขาจะอยู่บนส่วนโค้งและจุด J ของเราเขาจะอยู่ในแนวเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะทีนี้ครูก็ลองลากส่วนของเส้นตรงสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมนักเรียนดูเห็นไหมครูสามารถสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะทีนี้ถ้าครูลองเลือก3จุดใดๆที่ไม่ใช่3จุดนี้ครูจะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ไหมคะลองดูนะคะ คุณลองเลือก3จุดนี้เลยค่ะก็คือจุด C จุด J แล้วก็จุด I จุด C ของเราจะอยู่บนส่วนโค้งใช่ไหมคะแล้วก็จุด J กับจุด I จะอยู่บนเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะคุณลองลากส่วนของเส้นตรงสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ค่ะแบบนี้ได้ทีนี้ถ้านักเรียนมาลองสร้างรูปสามเหลี่ยมแล้วก็นับ ทุกกรณีอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะนับไม่ครบมีการตกหล่นเนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีคิดกันเลย มาดูวิธีคิดกันเลยนะคะก็คือเรามี จุดอยู่บนเส้นรอบรูปครึ่งวงกลม10จุดด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นในการสร้างรูปสามเหลี่ยม ที่บรรจุในรูปครึ่งวงกลมเราจะต้องใช้ทั้งหมด3จุดด้วยกันครูก็เลยสร้างรูปสามเหลี่ยมได้แบบนี้โดยเลือก3จุดจาก10จุดนะคะก็จะเป็น10เลือก3หรือ43นั่นเองนะคะเราก็เข้าสูตรหาผลลัพธ์ให้เรียบร้อยเลย ก็จะได้ทั้งหมด120ทีนี้บางคนบอกจะตอบ120รูปเลยนักเรียนลองคิดดูสิว่าไอ้120รูปเนี่ยมันใช่รูปสามเหลี่ยมทั้งหมดหรือไม่ ทีนี้ครูลองเลือก3จุดใดๆที่ไม่ใช่3จุดแบบ2รูปที่ผ่านมานะคะเช่นครูลองเลือก3จุดนี้จุด A จุด J แล้วก็จุด I ซึ่งเขาเป็นจุดที่อยู่บนเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะทีนี้พอครูเลือก3จุดนี้แล้วครูก็ลองลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมกัน เขาใช่รูปสามเหลี่ยมไหมคะเขาไม่ใช่แต่เขาเป็น ส่วนของเส้นตรงแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตเลยถ้าครูเลือก3จุดใดๆที่อยู่บนเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมมันจะเป็นแค่ส่วนของเส้นตรงแต่เขาไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้อง มีการลบออกแน่นอน ก็คือผลลัพธ์ 120 วิธีที่เราคิดก่อนหน้านี้เขาจะไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมทั้งหมดนะคะ แล้วมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมนี่มาคิดต่อเลยนะคะ ก็คือมีจุดที่อยู่บนเส้นผ่านศูนย์กลาง 5 จุดใช่ไหมคะที่ไม่สามารถสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้เพราะเขาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะ มาหาว่าไอ้ที่สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ได้มีทั้งหมดกี่แบบกี่วิธีนะคะ ก็คือ ถ้าเราเลือก 3 จุดจากทั้งหมด 5 จุดที่อยู่บนเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ได้ก็คือ 5 เลือก 3 หรือ C 5 3 นั่นเอง เข้าสูตรก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 10 วิธี ซึ่ง 10 วิธีนี้ก็คือ มันไม่สามารถสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมได้นะคะ จริงๆแล้วรูปสามเหลี่ยมของเรานะคะ จะสามารถ สร้างได้ทั้งหมดกี่รูปก็คือเอา 120 ลบออก 10 นะคะ ก็จะเท่ากับ 110 รูปนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อตัวอย่างที่ 51 ของเราก็จะตอบ 110 รูปค่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายของตอนนี้กันเลยนะคะ ก็คือตัวอย่างที่ 52 ค่ะ เขาบอกว่ามีเส้นขนานอยู่ 2 ชุดนะคะ ชุดแรกแนวนอนมีอยู่ 4 เส้น อีกชุดหนึ่งก็คือแนวตั้งมีอยู่ 3 เส้น เขาบอกว่าจะสร้าง รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน อันนี้เป็นรูปนะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่เกิดจากการตัดกันของเส้นขนานได้ทั้งหมดกี่รูปนะคะ ทีนี้เมื่อกี้โจทย์เขาบอกมีเส้นขนานอยู่ 2 ชุดใช่ไหมคะ ชุดแรกเป็นแนวนอนครูก็สร้างมาแล้วแนวนอน 4 เส้น แล้วก็บอกว่ามีชุดหนึ่งเป็นแนวตั้ง 3 เส้น แล้วก็การสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานต้องเกิดจากการตัดกันใช่ไหมคะ ครูก็ลองสร้างแบบนี้ให้นักเรียนเห็นเห็นไหมคะ แนวนอน 4 เส้น แนวตั้ง 3 เส้น แล้วก็ลากตัดกันนะคะ ทีนี้เรามาลองดูว่าจะสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้กี่รูป บางคนบอก เอ๊ะแล้วหนูจะคิดยังไงดี หนูนั่งนับได้ไหมคะครู นับได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าหนูนั่งนับก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะ เช่น หนูเห็นไหมคะ รูปสีฟ้าๆของครู ถ้าครู นับรูปนี้เขาจะเป็น รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแบบ1คูณ1หน่วยใช่ไหมคะ ครูก็จะนับเป็นรูปที่ 1 หรือนับอันนี้เป็นรูปที่ 2 หรืออีกแบบหนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแบบ1คูณ2หน่วย อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ 3 ถ้าหนูมานั่งไล่นับแบบนี้ ถามว่าบางทีเราก็จะเกิดการผิดพลาดในการนับถูกไหมคะ เดี๋ยวก็ตกหล่นไม่รู้ว่าอันไหนนับไปแล้วบ้าง อันไหนยังไม่ได้นับถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้แบบนี้ก็จะยาก เรามาดูวิธีคิด แบบอื่นกันดีกว่า โดยใช้การจัดหมู่นะคะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือ เราจะต้องใช้ สองเส้น ก็คือหนูจะต้องใช้2เส้นจากแนวนอน แล้วก็ ใช้อีก2เส้นก็คือเลือกมาจากแนวตั้งถูกไหมคะพอเขา ตัดกันแล้วมันก็จะสามารถสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้นั่นเองทีนี้มาดูนะคะขั้นตอนแรกเลยครูก็ลอง ขั้นตอนแรกนะคะครูก็ลองเลือกเส้นแนวนอน2เส้นจากทั้งหมด4เส้นนะคะครูก็ลองเลือกหนูเห็นไหมคะสีเหลืองๆก็คือ เลือก2เส้นจาก4เส้นจริงๆแล้วหนูไม่จำเป็นต้องเลือก2เส้นนี้ก็ได้นะคะครูลองยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนนะคะทีนี้ถ้าหนูเลือก2เส้นจาก4เส้นของเส้นแนวนอนเนี่ยนะคะเราสามารถเลือกได้กี่วิธีก็คือ4เลือก2หรือ 4 4 2นั่นเองนะคะพอหนูเข้าสูตรปุ๊บหนูจะมีวิธีในการเลือกทั้งหมด6วิธีนั่นเองนะคะทีนี้ พอเราได้2เส้นจาก4เส้น เรายังไม่สามารถสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้เราก็ต้องเลือกอีก2เส้นจากเส้นแนวตั้งถูกไหมคะมันถึงจะมาตัดกันแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ครูก็เลยทำงานต่อเนื่องเลยก็คือขั้นตอนที่2ค่ะครูเลือกเส้นแนวตั้ง2เส้นจาก3เส้น ครูก็ลองเลือกนะคะ2เส้นจาก3เส้นเห็นไหมคะเส้นสีฟ้าๆนะคะ ทีนี้วิธีการเลือก2เส้นจาก3เส้นเนี่ยสามารถเลือกได้กี่วิธีก็คือ3เลือก2หรือ C 3 2นะคะนักเรียนเข้าสู่หาผลลัพธ์เลยมีวิธีในการเลือก จะได้3วิธีนั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นแล้วนะคะว่า เส้นสีฟ้าที่ครูเลือก2เส้นจาก3เส้นแล้วก็เส้นสีเหลืองที่ครูเลือก2เส้นจาก4เส้นตัดกันแล้วก็จะทำให้เกิดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน1รูปหนูเห็นไหมคะนี่ก็เป็นแค่เพียงแค่1ตัวอย่างจากรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะหารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่เหลือ นักเรียนก็ต้องนำขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2นำจำนวนวิธี ของเขานะคะมาคูณกันโดยใช้หลักการคูณนั่นเองค่ะดังนั้นเราก็จะสามารถสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ทั้งหมด6คูณ3เท่ากับ18รูปค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนตัวอย่างมาทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นการนำนิยามเรื่องการจัดหมู่ไปใช้ในโจทย์ปัญหาในทางเลขาคณิตถูกไหมคะทีนี้เมื่อเราได้เรียนแล้วนักเรียนก็สามารถไปฝึกทำแบบฝึกหัดที่4ข้อ2ถึงข้อ6นะคะและถ้าหากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคุณครูประจำวิชาได้นะคะ ทีนี้สำหรับตอนนี้ก็เป็นเรื่องการจัดหมู่ที่ใช้กับโจทย์ปัญหาทางเลขาคณิตใช่ไหมคะแล้วตอนหน้าเราก็ยังพบกันอยู่ก็คืออยู่ในเรื่องของการจัดหมู่เหมือนเดิมแต่ว่าเราจะนำความรู้นี้ไปใช้กับเรื่องใดเดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะสำหรับตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ